ครับวันนี้ลองมาดู Altis นะครับ รถคันนี้มีปัญหามาก็คือว่าไฟโชว์มาก่อนนะฮะไม่ไม่เป็นรถเดิมแต่ไฟโชว์ขึ้นโค้ดออกซิเจนเซนเซอร์นะครับอ่าแล้วก็มีอาการสตาร์ทติดยากเราก็แก้ไขไปแล้วนะฮะแล้วก็ remap ด้วย remap ใช้งานนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเก็บข้อมูลในกล่องนะฮะขณะวิ่งนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่า Data Log นะครับอ่าก็จะเป็นข้อมูล อ่าของในกล่อง อี ซี ยู นะฮะอ่า ตอนนี้กำลังเก็บเหมือนเก็บบันทึกนะครับอ่าตัวนี้เป็นข้อมูลดิบนะฮะอ่า คราวนี้ก็พอได้ข้อมูลดิบเสร็จปุ๊บเราก็จะไป อ่าแปลงมันก็จะเห็นหมดเลยว่าคือณตำแหน่งตรงนี้คือ อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิอากาศตรงไหนออกซิเจนเซนเซอร์ทำงานผิดพลาดตรงไหนนะฮะอ่าแต่อันนี้เราก็กำลังเก็บ log บันทึกนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปดูย้อนหลังว่ามันทำงานแล้วมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ อ่าคือจริงๆแล้ว การจูนเนี่ยการ remap อ่ะมันจะมองไม่เห็นแผนที่นะครับมันก็ต้องใช้การเก็บเก็บข้อมูลย้อนหลังนะครับแล้วเอาไปเทียบกับแผนที่ว่า ตรงตำแหน่งที่เราจูนมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าคันนี้คันนี้ก็จูน ได้แล้วเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน แล้วก็เอาไปแก้อีกรอบนึง โอ้โห รถเดิมๆเนี่ย ร้อยแล้วนะ โอ้โหเสียงดันไม่หยุดเลย โอ้โห ขึ้นปิวเลยนะครับ นะครับรถเดิมๆขับตรงนี้ขึ้นปิวเลยนะครับ remap อย่างเดียวนะครับคันลงคันเร่งมา กดก็มากดก็มา อ่านะครับหลังจากที่เราขับเมื่อกี้นะฮะเราก็ เอ่อข้อมูลมันก็จะเก็บไว้บันทึกไว้ในเครื่องนะครับอ่าแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเอาไป เขาเรียกว่าถอดรหัสนะแล้วก็ เราก็จะดูได้ว่า ตรงไหนนะครับน้ำมัน short term เอ่อเหมือนกับว่าการปรับลดน้ำมันมันเพิ่มมันลดตรงไหนแล้วก็ตรงที่เราแก้ไฟจุดระเบิดเราแก้ไปกี่องศาแล้วมันไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า เอ่อ คือเวลาจูน remap มันจะเป็นบางรุ่นจริงๆที่เราจะเห็นกราฟสดนะฮะขณะที่จูนแต่ปกติแล้วจะไม่เห็นกราฟสดอยู่แล้วแต่ว่าการเก็บ Data Log ก็คือว่าจะเก็บกราฟสดเอามาย้อนหลังดูนะครับกราฟที่มันวิ่งอ่าอย่างตอนเนี้ยเราไหลๆไปมันก็จะกราฟมันก็จะบันทึกนะครับอ่าแล้วก็ เราสามารถตั้งได้ว่าให้มันบันทึกตรงไหนนะครับ เราก็จะดูแล้วก็เอามาแก้ย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ากราฟตรงนั้นเป็นอ่าข้อมูลที่เราจูนนะ บางทีเราไปไปจูนตรงเนี้ย ไฟจุดระเบิดเราเพิ่มแต่มันไม่ไปนะฮะ อ่าเราก็ดูอ่ะอ๋อมันต่ำไปหน่อยเราก็เพิ่มลงมาหาอีกหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ่า คือตอนนี้ เอ่อเราเน้นจูนก็คือใช้งานแต่เน้นก็ก็เน้นประสิทธิภาพนะ เอาเอาเอาแรงอยู่ด้วยนะครับ อ่ารถรถบ้านก็จริงแต่ก็แอบแรงอยู่ด้วยนะฮะ อ่า อันนี้เป็นอัลติสเดิมๆเลย ครับเล่นได้ทั้งเกียร์ manual ออโต้นะครับ อ่า นี่นะครับ ออโต้ manual ได้หมดเลย ระบบไฟฟ้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โหมดทุกอย่าง sport eco อะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ มีโหมด eco ด้วยนะครับ อ่า ใครที่สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ทางร้านเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกว่าทำได้รุ่นเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือบางทีเรารีวิวเนี่ยไอ้รุ่นนี้ทำได้พอได้นะฮะ ลองสอบถามกันเข้ามา ถ้าไม่ได้เราก็จะดูทีก็จะพัฒนาให้มันจนได้นะครับอ่า คือบางรุ่นก็รองรับ ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันมี ก็คือตัวนั้นเนี่ย ยังไม่มีไฟล์ที่ อ่าเขียนนะครับ บางรุ่นมันดูดไฟล์ออกมาไม่ได้นะครับ เราก็ เอ่อต้องหาไฟล์ Database นะฮะไฟล์ของเดิมเนี่ยเอามาเอามาพอได้ไฟล์ของเดิมก็โยนเข้าไปเลยนะครับ คือเขียนแล้วก็โยนเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ แต่ว่าก็ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ โอ้โหแม่งขึ้น ขึ้นอย่างกับรถแข่งเกียร์ชิปเลยฮะ อือหือหือแบบเสียงไม่มีหัวไม่มีตกเลยนะครับ ไฟไม่โชว์ด้วยนะครับ ทีแรกมีไฟโชว์นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็น Altis นะฮะอ่าใครสนใจมีรุ่นนี้ก็สอบถามกันได้นะ Altis Camry Vios Yaris Vitz Revo Vigo Fortuner นะครับ โอ้หลายตัวนะครับโตโยต้าได้เกือบทุกตัวเลยเอาพาร์ค เวลไฟนะฮะอ่าได้หลายตัวนะครับ ก็ลองสอบถามมันมาดูนะครับ อ่า ของเราก็การจูนก็คือจะเน้น คือเอาค่าที่จูนแล้ว ออกซิเจนไอเสียเนี่ยคือปรับให้ได้ตาม match ที่ต้องการเลยนะคือไม่ได้จูนแบบ เดานะฮะก็คือว่า เรา สามารถ เก็บข้อมูลแล้วก็คือเอาค่าไอเสียเนี่ยดูว่ามัน ถูกต้องหรือเปล่านะฮะแล้วก็กลับไปแก้ได้นะครับอ่า อันนี้ก็ เราก็ลองเรียบร้อยนะครับไม่มีโค้ดไม่มีอะไรแต่ว่า ในบันทึกเนี่ยเราก็ต้องดูทีว่า เอ่อที่เราจูนตรงเนี้ย มัน มันไปโดนตรงที่จูนหรือเปล่าสมมุติว่าเราต้องการไฟห้าองศาแต่ มันอาจจะไปไม่ถึงนะครับอ่าหรือว่าเกินนะครับ อ่าก็ต้องดูแล้วก็แก้ไขแล้วก็จะเห็นองศาไฟที่มันออกไปนะฮะ timing ที่มันออกไปนะฮะว่ามันเท่าไหร่นะครับคือเราเรารู้ในใจอยู่แล้วว่าจูนยังไงให้แรงแต่ว่าแค่ว่า ตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันไม่ได้เห็นกราฟสดนึกออกไหมฮะอ่าเราก็ต้องเหมือนกับว่าใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เก็บ Data มาดูนะครับอ่าเก็บ Data มาดูเพื่อเพื่อที่จะย้อนหลังดูว่า ตรงนั้นเนี่ยมัน ไฟจุดระเบิดไปเท่าไหร่นะครับอ่า นะครับกราฟก็ดูได้ทุกอย่างนะดูแม้กระทั่ง องศาพวงมาลัยแล้วก็ล้อด้านซ้ายด้านขวาหมุนสลิปไม่เท่ากันนะครับ อ่าแต่นี่มันจะเป็นเลขดิบนะครับเขาเรียกว่าเลขฐานสิบหกนะฮะมันก็จะดูงงๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าคนเข้าใจนะฮะอ่าจะเข้าใจว่า ตรงบรรทัดเนี่ยนะมันเป็นรอบมันเป็นอะไรนะฮะอ่านะครับมันจะมีตัว decode นะครับ decode ตัวนี้ให้เป็นเลขออกมานะฮะอ่าแต่ถ้าผมดูเนี่ยผมเข้าใจก็จะรู้เนี่ยตรงนี้รอบตรงนี้อะไรนะฮะ อ่านี่ก็เป็นการเก็บ Data นะฮะเดี๋ยวพอเรา stop ปุ๊บเราก็จะมาดูย้อนหลังนะครับว่ามันยังไงแล้วก็เสร็จเอาข้อมูลเนี้ยเอาไปแก้นะครับแก้ นะครับแก้ในเครื่องมือนะครับเครื่องมือก็เป็นตัวนี้ นะฮะ อ่าเราก็จะแก้เลขพวกนี้นะฮะอ่าแก้เลขพวกนี้ เข้าไปหามันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็วิ่งก็พอสมควรแต่เดี๋ยวดูว่า มันยังไงแล้วแก้อีกทีก็ส่งงานได้แล้วนะฮะอ่าแต่ส่วนการจูนโมเดโนการจูนโมเดโนก็ เราก็ดูกราฟดูตอนนั้นเหมือนกันแต่คราวนี้พอหลังจาก dyno แล้วพอพอไปวิ่งจริงเนี่ย อ่าเราก็จะไปเก็บค่าอีกทีหนึ่งเพราะ load มันไม่เท่ากันนึกออกไหมฮะเราไปเก็บค่าแล้วก็บันทึกย้อนหลังแล้วมาแก้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความแบบสมบูรณ์นะฮะ อ่าอันนี้ไม่มีไฟโชว์อะไรสมบูรณ์แล้วนะรถคันนี้มาสตาร์ทยากด้วยเมื่อกี้ก็สตาร์ทตึ้มเดียวติดเลย นะฮะโอเคครับวันนี้จบไลฟ์กันเดี๋ยวขอทำงานต่อนะฮะเดี๋ยวมีรถรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะฮะวันนี้